ส่วนข้า คือ COIN NEWS MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Biture นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ XRP นะครับ ก็ดอกประมาณ 7-50% หาจังหวะเอาเองนะครับ เพราะว่ามันมักจะเต็มอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ เหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ XRP ค่อนข้างครบนะ ผมแนะนำว่าเทรดกระดานนี้จะดีที่สุดนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากสำหรับเหรียญหลักสูตรต้นน้ำนะ ก็เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องของ XRP ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ Binance นะ จะเป็นตัวกำหนดให้ XRP Bull Run หรือเปล่า นะครับ เราก็พอรู้อยู่แล้วว่า ในไฮไลท์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าทุนสำรอง XRP บน Binance เนี่ย มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ดังนั้นใน 1 เดือนเนี่ยยอดสุทธิในการสะสมของลูกค้า Binance เนี่ย ใน XRP เพิ่มขึ้น 6% นะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยคือประมาณ 165 ล้าน XRP นะครับ เราก็มีจำนวนประมาณ 2.92 ล้าน XRP นะครับ ในกระดาน Binance ยอดเพิ่มเงินสุทธิก็เพิ่ม นะครับ ให้กับยอดเงินคงเหลือของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น และอาจกล่าวได้ว่ามีการเพิ่ม XRP มากกว่า 330 ล้าน XRP อันนี้เป็น ไอ ค่านะครับโดยรวม ซึ่งเท่ากับราคาปัจจุบันที่ 175 ล้านดอลลาร์นะครับ ลงในยอดสุทธินะ อัตรานะครับการครอบคลุมสำหรับ XRP บน Binance อยู่ที่ 166% นะครับ ในแง่ของยอดคงเหลือสุทธิปัจจุบันนั่นเอง อันนี้ก็เป็นยอดคร่าวๆนะครับ ที่เกิดบน Binance ก็เห็นแล้วว่า ช่วงนี้ Binance เนี่ย ในคงคลังสำรองเนี่ย สะสม XRP ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆมี Stablecoin อย่าง USD T SD USD USDC อีกนะ แต่ผมขอไม่เจาะละกัน เพราะว่า มันไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใกล้ตัวเราด้วย อ่ะนะครับ ต่อมาเป็นข่าว XRP Army ชุมชนของ XRP ยื่นคำร้องต่อ SEC นะครับ เพื่อหยุดการอุทธรณ์ของ RIPPLE ข่าวนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่มีข้อมูลความจริงในคดีของ RIPPLE ด้วย เป็นคำร้องกล่าวใน change.org นะครับ ก็เพื่อพยายามหยุดยั้งกลตนะ ซึ่งส่วนตัวผม การขายข่าวเนี่ยน่าจะให้คนสนใจในข่าวนี้มากกว่านะครับแต่จริงๆเนี่ย XRP เนี่ยถ้าจะไปขึ้นกันจริงๆเนี่ย ไม่น่าจะใช่เรื่องของคดีความแล้วล่ะนะครับแต่เป็นเรื่องของกฎระเบียบ นะที่จะรองรับ XRP ให้ มาตรฐานเดียวกับ Bitcoin กับ ETH นะครับหรือ BTC กับ ETH นะ แล้วก็เรื่องของ XRPL มากกว่านะครับส่วนตัวผม ข่าวเนี้ย ก็อยากติดตามเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นเรื่อง ปลาซิวปลาสร้อยกระจิกกระจอกมากเลยนะ ก็ นะผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยตามข่าวแบบนี้อยู่แล้วล่ะนะครับมันไร้สาระ ข่าวต่อมานะครับอันนี้ก็อยู่ในโปรเจกต์ของ BlackRock นะครับหรือ AVA นะครับตัวนี้ก็ เป็น altcoin ที่ชื่อว่า ACH หรือ Achamy Pay นะครับ และ Samsung Achamy Pay ก็แชร์ผ่าน ไอ โซเชียลมีเดียที่ชื่อว่า X นั่นเองนะครับ Samsung Achamy Pay นะครับก็ Achamy Pay เราก็รู้นะว่าเป็น โซลูชันเพื่อการชำระเงินนะครับเป็นเว็บ 3 ที่ชำระเงินเนี่ยผ่าน ไอ้บัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือการ ทำ DeFi เว็บ 3 นะครับที่มีการ เปลี่ยนจากเงิน fiat เนี่ยมาเป็นคริปโตเนี่ยสามารถทำได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ดีที่สุดในโลกณตอนนี้ นะครับ ก็ Academy Pay ก็สามารถเชื่อมต่อบัตรของตนกับ Samsung Pay ได้แล้วนะครับในการทำธุรกรรมฉะนั้นทำให้ทาง Samsung เนี่ยออกมา รายงานนะครับว่าเขาเนี่ยร่วมมือกับ Achamy Pay แล้วเขาเชื่อว่า Achamy Pay หรือ ACH เนี่ย ถ้าในช่วงของ เศรษฐกิจ Recession เกิดขึ้นเนี่ย Achamy Pay อาจจะเป็นตัวหนึ่งในทางเลือก นะครับที่ดีที่สุด นะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงระหว่าง ในช่วงของยุคของเงิน fiat กับยุคของ เงิน บล็อกเชนหรือดิจิตอลนะครับอันนี้ก็ เราต้องตามข่าวกันต่อ ในช่วงวันอังคารนะครับมันมีการประชุมของทางฝั่งของประเทศจีนนะครับเกี่ยวกับการกระตุ้นของเศรษฐกิจ นะครับปรากฏว่าหุ้นจีนเนี่ยร่วงลงนะ นักวางแผนเศรษฐกิจชั้นนำเนี่ยของประเทศระงับแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับณเวลาปัจจุบัน ดัชนีอย่างแฮนเซ็งนะครับหรือ S โทษนะครับ HSI มีการซื้อขายลดลง 7% แล้วร่วงลงในวันเดียวครั้งใหญ่นะครับตั้งแต่เกิดวิกฤตทางการเงินในปี 2551 นักลงทุนบิตคอยน์และแอลคอยกำลังเฝ้าดูการพัฒนาอย่างใกล้ชิด โดยหวังว่าจะหมุนเวียน ทุนนะครับกลับเข้าคริปโตนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเงินที่มาจากหุ้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะดูแล้วกันว่าเงินส่วนนี้จะไปในส่วนของคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่า เหรียญไหน ผมก็ทำมาแล้วหลายคลิปนะ ว่าอย่างน้อยมี 3-4 เหรียญ นะครับ แล้วก็มีคนเดาเหมือนกันนะ แล้วมีคนมาถามผมเหมือนกันว่าการประชุมของจีนเนี่ย นะครับ โดยรัฐบาลจีนจะจัดแถลงการในวันพุธนะ ก็คือวันนี้นะครับ ประมาณ 5.00 น.ของตุรกี เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินมาตรการนะครับ ประกาศเมื่อเร็วๆนี้นะ มีอาวุโสประมาณ 5 คนด้วย รวมถึงประธานคณะกรรมการพัฒนาและ ปฏิรูปแห่งชาตินะครับ เจิ้งชานเจีย จะเข้าร่วมการบรรยายสรุปที่จัดโดยสำนักงานข้อมูลสภาแห่งรัฐนะครับ ตามประกาศอย่างเป็นทางการ การประชุมจะมุ่งเน้นไปที่การนำชุดนโยบายเพิ่มเติมไปใช้อย่างเป็นระบบนะครับ ส่งเสริมเศรษฐกิจให้เติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพเชิงโครงสร้าง โมเมนตัมการพัฒนาที่ยั่งยืน อย่างไรก็ตามไม่มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดงานนะครับ จน ข่าวที่ผมก็บอกก่อนหน้านี้ก็คือเป็นการ ยังระงับนะครับในเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบ นะครับ เขาอาจจะดูหลายอย่าง นะครับ ดังนั้น ตัวนี้เขาก็คาดว่า บิตคอยน์เนี่ยน่าจะใกล้เข้ามาแล้ว แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ใช่นะ จีนนะครับ มีเม็ดเงินเนี่ย ผมว่า ถ้าเทียบกันตอนนี้ปอนต่อปอนด์อเมริกายังนำอยู่ นะครับ เขาไม่น่าจะกระตุกบิตคอยน์ได้ในระยะสั้น นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแอลคอยหรือเป็นฝั่งของ Ethereum น่าสนใจ นะครับว่า จีนอาจจะทำได้นะครับ ให้ราคา Ethereum ขยับสักนิดนึง แล้วก็แอลคอยของเขาขยับนั่นเอง ผมมองเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ ผมไม่ค่อยมองเรื่องอื่นเท่าไหร่นะครับของจีนนะเพราะว่าเรื่องของการปั๊มเม็ดเงินเข้ามาในบิตคอยน์เนี่ย ผมยังเชื่อว่า อิทธิพลเนี่ยในช่วง 3-4 ปีนี้ยังเป็นอเมริกาอยู่นะครับ ก็มองแบบนั้น ก็สำหรับวันนี้นะ ข้อมูลของ XRP น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับทำข่าวแยกออกมาก็ ลองติดตามแล้วกันนะครับ ข่าวจะได้ไม่เยอะในคลิปเดียวนะ ก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะ เราก็มีกลุ่มนะครับ ก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่ม เทอละไอ้กลุ่มของ XRP นะครับ ก็ฝากเหรียญ XRP ไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมหวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน